ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพเกมอวยนะครับ วันนี้มาทำอะไรก็ พักเสาร์อาทิตย์นะฮะ ก็ มา รับของดองนะครับผมไม่มีอะไรมากเลยนะ รับของดองนะครับผมก็ดองไว้ทั้งหมดเลยนะ 28 วันนะครับผมใครที่ยังไม่ได้มากดรับนี่ก็รับไปเลยนะครับเพราะว่า อีเวนต์เนี่ยจะหมดวันที่ 27 ตุลาคมนี้นะครับเหลือเวลาอีกไม่กี่วันนะครับ ก็กดรับได้เลยนะมา ไม่พูดมากทำเพลง กดรับไปเลยครับผมคืออยากได้จะมาดูกันว่า การ์ดตัวละครนะครับผมแล้วก็ ตัวจี้เนี่ยจะได้อะไรบ้างนะฮะ ไปเลยครับผมผ่านไปยาวๆนะฮะ ปึ๊บ เห็นเขาได้อะไรนะออรูล่าโจอี้ผมก็อยากได้มั่งนะครับเพราะว่าตัวละครเนี่ยผมก็มีเกือบสักทุกตัวแล้วนะฮะ ก็เอามาสะสมนะครับออรูล่าโจอี้ผมไม่แน่ใจว่าผมมียังผมว่าผมน่าจะยังไม่มีนะฮะ พันอมดาวแพ็กการ์ด top 5นะครับ 500K แสงตัดและก็จี้เครื่องรางสุดฮิตนะฮะ มา เปิดเลยครับคิดสั้นๆนะฮะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผม แต่กูก็พูดมาเยอะแล้วแหละ <laughs> อ่ะ เริ่มจากแสงอุปกรณ์เขียนแบบนะฮะ นี่มันคืออุปกรณ์เขียนแบบเลยถามจริง โอ้โห แสงเกียรติยศนะครับผมมา top 5ฮึบ ออโรราโจอี้นะครับผมก็อยากได้อยู่นะฮะ พันอมดาวนะครับผมกล่อง ฮึบ จี้ขังสุดฮิต ฮึบเอ้ยแบตเตอรี่นี่ใช้ได้นะฮะใช้กับ ป่าบีนะครับผม ฮึบโอ้โหดาร์กไมอา แหมไม่ได้คุมเต๋าเสียดาย หลุมดำสุดฮิต โอ้ยเฮ้ยประตูเรียกหลุมดำเหรอ เมื่อก่อนเนี่ยฮะอย่างยากเลยนะแต่เดี๋ยวนี้เอามาทำไมไม่รู้นะครับผม top 10นะฮะฮึบ เวสต้าก็เล่นได้นะฮะ โอเค หมวก หมวก speed อันนี้รางวัลเว็บนะฮะฮึบ โอ้ไซเบอร์ป่องแป้งว่ะ น่าจะหมดแล้วมั้งน่าจะหมดแล้วนะครับผม ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับอ่ะเดี๋ยวแถมเปิดอันนี้ให้นะครับสะสมมา ผมสะสมมา21รอบนะครับ21ครั้งนะฮะ มาดูกันซิว่าจะได้อะไรนะฮะ แหมถ้าได้ไอรินนะก็ได้อีก100เพชรนะฮะ แพ็กการ์ดนะครับผม50ผลึกนะ หมื่นทอง50ลูกอมดาว หมื่นทองนะฮะ10เพชรโอเค50ผลึก100ลูกอมดาวแหมของฟรีเอาอะไรมากนะโหจิงจอกนะครับ100,000นะ เฮ้ยตั๋วสุดจี้เครื่องรางสุดฮิตแจม 30,000แพ็กการ์ดว่ะ โอ้โหวัตถุดิบแห่งแสง โอ้โหโกลเด้นเทพีอูนโอเคทอง100,000นะฮะ30เพชรสวยงามหมดแล้วมั้งเหลือ5ทีนะครับ แพ็กการ์ดได้100,000นะฮะ100ผง แสงสว่าง50ผลึกอันสุดท้าย ไอรินมา วัตถุดิบ S บวกนะครับโอเคแค่นี้แหละสั้นๆไม่มีอะไรนะฮะมาแค่นี้เลยนะครับผมโอเคก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับผมจุ๊บๆรักทุกคนนะครับบ๊ายบายจ้า